อย่าลืมนะคะ ฝากสปอนเซอร์ใจดีของทางเรากันหน่อยเลย ร้าน Cookie Land Shop นะคะ บริการเติมเกมนะคะ หลากหลายเกมเลยนะคะ เติมสนุกไม่สะดุดนะคะ ต้อง Cookie Land Shop เท่านั้นนะคะ จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ต้อง Cookie Land Shop เลยค่ะทุกคนนะคะ ฝากมาอุดหนุนกันเยอะๆด้วยนะคะ เซฟให้ contact นะคะ อยู่ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสามารถดูกันได้เลยนะทุกคน สวัสดีทุกๆคนค่ะ อยู่กับเซฟ8bahtzนะคะ วันนี้จะพาทุกคนเนี่ยมาลงในส่วนของศึกแห่งผู้พิทักษ์กันค่ะ ซึ่งในรอบนี้นะคะเป็นในส่วนของ Infinity เนาะทุกคนนะคะ หรือที่มันลงแบบว่ายากมากๆเลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยถามว่าเซฟผ่านจนจบหรือเปล่านะคะ เซฟไปได้ไกลถึง wave สุดท้ายทุกคน ซึ่งไม่จบนั่นเองค่ะ wave สุดท้ายมันแบบทรหดมากๆเลยค่ะ วันนี้นะก็เลยจะพาทุกคนมาดูทีมที่เซฟใช้นะคะ แล้วก็ช่วงท้ายเนี่ยเซฟจะสลับทีมไหนมาช่วยเล่นบ้างนะคะ ทุกคนเพื่อทำการเคลียร์นะคะ พวกบอลต่างๆเนาะเพราะว่าถ้าเรายิ่งไปไกลสักเท่าไหร่นะคะ มันก็จะบันทึกเนี่ยคะแนนให้เราเนาะแล้วก็ ranking ที่ได้เนี่ยถ้ายิ่งสูงเนี่ยยิ่งดีเลยค่ะ เพราะมันได้เพชรค่อนข้างเยอะตอนจบซีซั่นเลยนะคะ ซึ่งอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะจบแล้วเนาะในส่วนของ artifact นะคะ จะเห็นว่าเซฟอัพเต็มทั้งแสง น้ำแข็งแล้วก็สายไฟฟ้าเลยนะคะ ก็คือธาตุไฟฟ้านั่นเอง ตอนนี้นะคะเซฟก็พยายามหา research มาหลายๆ ไกด์มากๆนะคะ ตอนแรกเซฟเอา อัศนีแทนตัวของ Shiny Glister ก็ลงผ่าน ถึง wave ที่ 19 ทุกคนพอ 20 ก็คือตายใช่ไหมเซตนี้ก็ตายที่ 20 เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเซตนี้เนี่ยไปได้ไกลกว่า แต่ท็อปปิ้งที่ทำเนี่ยค่อนข้างยากมากๆเลย เซฟรู้สึกว่าเซฟใช้บิสกิตที่ตันเกือบทุกตัวนะคะ มีของ Shiny Glister ที่มันยังแบบไม่ตันเนาะทุกคนในส่วนของบิสกิตนะคะ แล้วก็ประสบปัญหาที่เจอเลยคือเพื่อนๆน่าจะเจอนะคะ ก็คือมัน lag พอเราใช้ทีมสายฟ้ามัน lag มากๆนะคะ ซึ่งทีมอื่น lag ไหมทีมอื่นไม่ lag นะคะ ของเซฟพอเป็นแบบสายฟ้าล้วนเนี่ย มันจะ lag มากๆเลยทำให้เราเนี่ยเล่นยากขึ้นไปอีกนะคะ อาจจะเป็นที่ตัวของอุปกรณ์ที่เซฟใช้ด้วยเนาะที่แบบเซฟใช้แล้วแบบเหมือนเครื่องเซฟอาจจะแบบไม่ได้แรงมากนะคะ มันก็เลยแบบ กระตุกแล้วก็บอสกิลนะคะ ก็มีความกระตุกเหมือนกัน อันนี้คือแอบบ่นนิดนึงเนาะอาจจะมีแบบปรับปรุงเรื่องเอฟเฟกต์เพิ่มเติมในอนาคตนะคะ มากันต่อเลยนะคะ ในส่วนของทีมนี้นะคะ ก็คือหลักๆแล้วเวลาเซฟกดเนี่ยเซฟจะรีบกดนะคะ ตัวของจอมโจรก่อน แล้วต่อมานะคะ ตามด้วยของ Shiny Glister แล้วก็ตัวของ Mystic Flower ซึ่งตัวอื่นนะนอกนั้นเซฟก็ปล่อย run ตามปกติเลยนะคะ แต่เซฟเนี่ยถ้า cooldown มันมาถึงเซฟจะรีบนะคะ กดตัว Mystic Flower เพื่อแบบให้ heal นะคะ สมาชิกในทีม แล้วก็ตัวของ Shiny Glister ค่ะ wave ที่ยากที่สุดนะคะ คือ wave ที่ 4 ค่ะทุกคนทำยังไงให้เราจะผ่านมังกรนะคะ มาได้ซึ่งเวลาก่อนถึงมังกรเนี่ยเซฟจะกด Mystic Flower ก่อนถ้า cooldown มาถึงนะคะ เพราะว่าตอนระหว่างที่เล่นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะวน skill กลับมาที่เรานะคะ ได้ค่อนข้างพอดีค่ะ นี่ค่ะ ก็พยายามนะคะ จะไม่ให้มัน lag ก็ พยายามปิดเอฟเฟกต์เอา skill ที่มันจะขึ้นซ้ายบนเนาะพยายามแล้วนะคะทุกคนของเซฟยัง lag เหมือนเดิมนะคะ นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าจะผ่านหรือเปล่านะคะ อันนี้คือแบบว่าพยายามแล้วทุกคนก็คือทีมแรกนะคะ ถ้าเป็นไปได้เนาะให้ทุกคนเนี่ยเก็บออมทีมแรกไว้นะคะ แล้วก็ให้ใช้เนาะทีมที่3นะคะหรือทีมน้ำแข็งเนาะที่เราใช้แบบลม Expert อะไรตรงนี้ค่ะ Master เนี่ยมาช่วยเคลียร์มอนตรงนี้ให้นะคะ รักษาทีมที่จะตีบอสเอาไว้เนาะอันนี้เซฟไม่ได้รักษานะคะ ถ้ารักษาเนี่ยอาจจะแบบ ตีเลือดบอสได้ดีกว่านี้นะคะ อันนี้พอเซฟเหลือทีมเดียวเนี่ยมันก็ค่อนข้างหดหู่นะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรามานะคะ ระยะเวลาน่าจะไวที่สุดเนาะที่เซฟเล่นมานะคะ แล้วเซฟก็จะ ให้มังกรเป่าไปก่อนแล้วก็จะเปลี่ยนทีมค่ะ อย่างน้อยมันก็ยังพอแบบว่าตัดเลือดนะคะบอสไปได้เยอะอยู่ เนี่ยทุกคนถ้าทุกคนเก็บออมทีมหนึ่งไว้นะคะ ทุกคนก็จะมีทีมหนึ่งเนาะตีนะคะ เลือดน่าจะได้อีกประมาณสักครึ่งหนึ่งนะคะ น่าจะเหลือสักแบบไม่เยอะและอะไรอย่างงี้30 ล้านก็ว่าไปนะคะ ของเซฟก็วางแผนผิดนิดนึงนะคะ แต่ก็ยังดีค่ะที่แต้มที่เซฟทำมาระหว่างทางเนาะมันทำให้ ตรงนี้ค่ะได้คะแนนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะ เลยขึ้นไป Grand 3 อันนี้จะเป็นท็อปปิ้งบางส่วนที่เซฟลอง adapt มานะคะ ซึ่งค่อนข้างยากถ้าเกิดใครดูไม่ทันกด pause เอาไว้ได้นะคะ อันนี้เซฟอาจจะแบบให้ดูกันไวๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือหาออฟลองมาเนาะยกเว้นตัวของ Mystic Flower ที่พยายามเน้น cool time เยอะๆหน่อยนะคะ แล้วก็ออฟลองลดความเสียหายมาด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นทีมที่เซฟใช้ในส่วนของ Master เลยนะคะ Master เซฟก็จะใช้ทีมนี้เนาะในการตีบอสซะส่วนใหญ่นะคะ ที่เป็นบอสเนาะหรือบอสตัวท้ายที่จบเนี่ยเซฟก็ใช้ทีมนี้ แต่พอเป็นในส่วนของInfinity เนี่ยมันจบไม่ได้จริงทุกคนมันแรงมากๆ อันนี้ก็คือจะช่วยเคลียร์มอนช่วง wave ท้ายๆให้เรานะคะ หลังจาก wave ที่ 60 เอ้ย wave ที่ 16 นะคะ ก็จะมีตรงนี้ค่ะที่ช่วยเคลียร์ให้กับเราค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ลองเล่นดูเนาะทุกคนก็มันทำท็อปปิ้งค่อนข้างยากบิสกิตก็ยากมากๆเลยค่ะ อันนี้ยังไม่ผ่านเนาะแต่ว่าอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้แต้มที่เยอะขึ้นนะคะ อันดับถ้าได้ Elite 1หรือ Elite 2เนี่ยมันน่าจะได้เพชรค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไงเดี๋ยวเซฟขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใน part ถัดไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย